ถ้าเกิดว่าใครคุ้นเคยกับการยิง ad Facebook นะครับ จะรู้ว่ามันมีกลุ่มเป้าหมายอันหนึ่งที่ มีประสิทธิภาพสูงมากก็คือกลุ่มเป้าหมายแบบ Lookalike นะครับ คือหมายถึงว่าเรามีข้อมูลกลุ่มหนึ่ง แล้วเราให้ตัว Facebook เนี่ยไปหากลุ่มเป้าหมายที่มีลักษณะคล้ายๆกับไอ้ฐานข้อมูลที่เรามีเนี่ย ให้เขาหากลุ่มเป้าหมายนี้ให้นะครับข่าวดีก็คือ LINE เองก็สามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน และผมก็กำลังจะพาไปสร้างกลุ่มเป้าหมายนั้นนะครับ วิธีการก็คืออยู่ที่หน้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ตรงเมนูแล้วก็มาที่กลุ่มเป้าหมายเนาะ Audience เหมือนเดิมเนาะแล้วก็คลิกที่สร้างกลุ่มเป้าหมาย คราวนี้มาเลือกที่กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ ขนาดของกลุ่มเป้าหมาย คราวนี้เราจะอย่างแรกคือกลุ่มเป้าหมายต้นแบบฐานก่อน Lookalike กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเนี่ย หลักการสำคัญที่สุดคือฐานมันต้องดีนะกลุ่มเป้าหมายต้นแบบมันต้องดี ยิ่งดี ยิ่งให้ผลลัพธ์ดี เพราะฉะนั้นมันเลือกตัวนี้ดีๆนะครับ ผมมีไอตัวกลุ่มเป้าหมายดีๆเนี่ยก็คือ ตัวที่ผมติดแท็กว่าเคยซื้อสินค้าเคยซื้อคอร์สไว้เนี่ยซื้อสินค้าไว้ผมก็จะเอาเนี้ยมานะ เห็นไหมครับว่าการติดแท็กสำคัญมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสร้างกลุ่มเป้าหมายมาจากเว็บไซต์ คนที่ทำ conversion คนที่อะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เอาอันเนี้ยมาเป็นฐานได้นะครับ แล้วก็ผมยกตัวอย่างเช่นคนที่อ่าน sales page จนจบอ่ะอันนี้มันก็น่าสนใจนะเพราะว่าเขาสนใจเรา มีความสนใจเราเยอะนะ สามารถให้ไลน์มาหากลุ่มเป้าหมายที่คล้ายๆกับคนที่อ่าน sales page เราจบก็ได้อย่างนี้นะครับ ขนาดของกลุ่มเป้าหมายลองดูนะครับ แน่นอนว่า 1% ก็จะแม่นกว่านะครับ เขาเรียกว่าอะไรจะขนาดคล้ายกับไอตัวฐานของเรามากกว่า แต่ ปริมาณมันก็จะน้อยนะ ถ้ายิ่งเยอะมันก็จะความคล้ายก็จะลดลงปริมาณก็จะมากขึ้นนะครับ ผมก็จะเอาที่ 1% นี่แหละเอาให้มันคล้ายๆหน่อย คล้ายๆกับฐานลูกค้าของผมนะครับ ก็สร้างได้เลยนะครับอ่ะผมก็จะได้ Lookalike 1% ของชื่อฐานยกหน้า แล้วก็วันที่ที่สร้างนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้าง Lookalike Audience นะครับ ถ้ารอสักพักหนึ่งจนมัน ประมวลผลเรียบร้อยนะครับ Lookalike 1% ก็จะประมาณนี้ครับ 300,000 เกือบ 400,000 คนก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ เราก็ตอนนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายที่ดีขึ้นนะครับ จะดีขึ้นกว่าที่เรามานั่งเลือกกลุ่มเป้าหมายเองนะครับ คือตอนนี้เราให้ LINE เป็นคนประมวลผลหากลุ่มเป้าหมายที่หน้าตาคล้ายๆ มีลักษณะคล้ายๆกับฐานลูกค้าของเรา ฐานคนที่ทำอีเวนท์ที่สำคัญในเว็บของเรามาให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากลุ่มเป้าหมายนี้ไปยิง ad กันนะครับ